สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Micicon DIY นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมจะมารีวิวเครื่องตัดหญ้าไร้สาย 12 โวลต์ของ Delton ซึ่งตัวเครื่องนะครับมีน้ำหนักเบามากนะครับ เพียงแค่ 2.3 กิโลกรัมเท่านั้น สำหรับสเปคนะครับ กำลังของมอเตอร์นะครับอยู่ที่ 580 วัตต์ ส่วนความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 18,000 รอบต่อนาที สามารถนำไปใช้งานได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะตัดหญ้าตัดวัชพืช หรือว่าตัดแต่งกิ่ง ภายในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่องตัดหญ้า คู่มือการติดตั้ง ฝาครอบบังใบ เหล็กป้องกันการชนวัตถุหรือผนัง Handle bar นะครับหรือมือจับ แบตลิเธียม 12 โวลต์ 2 แอมป์ 2 ก้อน ตัวแบตนะครับสามารถใช้กับแบตสว่านไร้สาย ที่ใช้แบต 12 โวลต์แบบนี้ได้เลยนะครับ อันต่อไปนะครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์ชาร์จแบตเตอรี่ แล้วก็มีใบมีดสแตนเลสนะครับ 2 ใบ ใบมีดพลาสติกนะครับ 5 ใบ ใบเลื่อยวงเดือนขนาด 4 นิ้วนะครับ 1 ใบ แล้วก็ชุดน็อตประแจนะครับสำหรับไข ตัวด้ามเครื่องตัดหญ้านะครับทำจากสแตนเลสนะครับยาว 95 เซน สามารถยืดได้อีกนะครับ 30 เซน ความยาวนะครับเมื่อยืดสุดแล้วนะครับจะยาวที่ 125 เซนติเมตร การประกอบนะครับขั้นตอนแรกเลยเนี่ยเราจะถอดน็อตยึดใบมีดออกมาก่อน แล้วก็ดึงตัวยึดใบมีดออกมา จากนั้นก็เอาฝาครอบบังใบนะครับมาใส่ แล้วก็หมุนให้ตรงกับรูน็อต เอาน็อตนะครับมาใส่ แล้วก็เอาประแจหกเหลี่ยมนะครับขัน เอาตัวยึดใบมีดนะครับครอบกลับเข้าไปเหมือนเดิม จากนั้นนะครับเราจะเอาใบมีดนะครับเข้ามาใส่ โดยใบมีดอันแรกที่เราจะใส่นะครับ จะเป็นใบมีดพลาสติก การใส่ใบมีดนะครับ เราจะใส่ให้มันตรงกับร่องของตัวยึดใบมีด เมื่อเราใส่ใบมีดไปแล้ว ก็ให้เอาน็อตยึดใบมีดนะครับ เข้ามาใส่ แล้วก็เอาประแจนะครับ ขันให้แน่น ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาเหล็กป้องกันการชนนะครับ เข้ามาใส่ โดยวิธีใส่นะครับ เราจะใส่ไปที่รูตรงนี้ ต่อไปก็เอา handle bar นะครับ มาใส่ที่ด้าม โดยตำแหน่งที่ใส่นะครับ ให้เราเลือกตำแหน่งที่เราจับถนัดที่สุด จากนั้นนะครับเราจะเอาแบตเตอรี่เข้ามาใส่ การเปิดใช้งานเครื่องตัดหญ้านะครับ มันจะมีปุ่ม safety อยู่ด้านข้าง ถ้าจะกดสวิตช์นะครับ จะต้องกดปุ่ม safety ก่อน จึงจะกดสวิตช์ได้ ถ้าไม่กดปุ่ม safety นะครับ เราก็จะกดสวิตช์ไม่ลง อันนี้ถือว่าดีนะครับ ป้องกันเด็กมากดเล่น ถ้าไม่กดปุ่ม safety นะครับ มันก็จะกดสวิตช์ไม่ลง ตัวหัวตัดนะครับ จะปรับองศาในการตัดนะครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 45 องศา โดยแบ่งเป็น 3 step นะครับ วิธีที่จะปรับก็คือกดปุ่มด้านข้างตรงนี้ลงไปนะครับ แล้วก็ยกขึ้น ต่อไปเราจะมาลองตัดกันดูนะครับ สำหรับใบมีดพลาสติกนะครับ จะเหมาะสำหรับตัดหญ้าอ่อนๆ เข้าซอกมุมหรือพื้นที่แคบนะครับ ได้ดี ต่อไปเราจะมาลองใบมีดสแตนเลสกันบ้างนะครับ สำหรับใบมีดสแตนเลสนะครับ จะเหมาะสำหรับการตัดหญ้าทั่วไป หญ้ารกหนา หรือว่าโคนหญ้าสูงๆนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกวัชพืชที่ต้นไม่ใหญ่มาก แล้วต่อไปเราจะมาลองใบเลื่อยวงเดือนกันนะครับ ใบเลื่อยวงเดือนนะครับ เวลาใส่ให้เราหันใบเลื่อยเข้าหาตัวแบบนี้ ถ้าเราใส่กลับด้านนะครับ มันจะตัดไม่เข้า สำหรับใบเลื่อยวงเดือนนะครับ จะเหมาะสำหรับตัดพุ่มไม้แข็งวัชพืชต้นใหญ่นะครับ หรือว่าตัดแต่งกิ่งไม้ สรุปสำหรับการใช้งานนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับสำหรับราคา 700 กว่าบาท แบต 1 ก้อนนะครับ ชาร์จเต็มใช้ได้ประมาณ 13 หรือ 14 นาที 2 ก้อนนะครับ ก็ได้เกือบครึ่งชั่วโมง ถ้าที่บ้านคุณผู้ชมมีสนามหญ้าไม่ใหญ่มากนะครับ แบต 2 ก้อนนะครับ ก็ตัดได้อยู่ สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจนะครับ ผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ สุดท้ายนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ในคลิปหน้าจะพบกับสาระอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Micicon DIY กันนะครับ